ก็ที่หายหายไปก็เพราะว่าไม่สบายทุกคน ถ้ามาเป็นบ่นคิดทงคิดถึงกันว้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ทุกคนจะเห็นแค่หน้าม้าของหนู <laughs> เพราะว่าหน้าสดมากมายมหาศาลลายากายกองเวอร์วัง เฮ้ย ไม่ จะไม่ให้เห็นหน้า เห็นแค่หน้าม้าพอนะ วิน่ากลัว เฮ้ย ไม่ ทุกคนเห็นหน้าฉันแล้ว โอ้ no ยิ้มสวยอะไร เห็นแค่หน้าผากเนี่ย หน้าโล้นเลย <laughs> หน้าโล้นนะ หน้าโล้น <laughs> อุ้ยไม่มีคิ้วด้วยอ่ะ ดูสิเห็นสิว คิ้วก็ไม่มีนะ โอ้โห หน้าสดมาก <laughs> หน้าสดตลกจัง แต่ก็ช่างมันเถอะ ไม่เป็นไรหรอกหน้าก็สดก็สดไปสิเนาะก็เรื่องของหน้า นี่ทุกคนผักจะไว้หน้าม้าแบบว่า หน้าม้าบางๆ แต่ว่า Korea style ดีไหม น่ารักปะ อยากลองหน้าม้าบางบ้าง หน้าม้าหนามานาน เปล่าหรอก หน้าม้ายาวแล้วดูดิ ไว้อะไรก็น่ารัก ทำไมอ่ะ เรายังมีชีวิตอยู่นะ ไว้อะไรทำไมอ่ะ <laughs> ไม่น่าเล่นเลย เออ แล้วฟิลเตอร์มันเล่นยังไงไม่เคยใช้เลย ไหนลองสิ โอ้หน้าเนียน <laughs> ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบใช้ฟิลเตอร์อ่ะ เพราะปกติถ่ายรูปก็ปรับแค่แสงให้มันมืด <laughs> ก็ปรับแสงให้มืดทำไมเนาะ ก็คุมโทนไง ก็ผักชอบ ทำไมมีปัญหาปะ <laughs> ข้าวผัดกับฝ้าย ก็แง่สิ ที่ตอนนั้นที่ทำข้าวผัดแบบเรียวๆอ่ะ ไม่ได้ถ่ายรูปลงอันนั้นน่ากินที่สุดแล้วนะบอกเลย แต่อันเนี้ยมันขาดสีสันเพราะว่ามันเป็นข้าวผัดชีส you know เวลากินชีสก็ต้องแบบว่าคุมโทนให้มันแบบสีเลี่ยนๆอะ เวลากินมันจะได้เลี่ยนๆเข้าใจปะ ต้องให้มีน้ำโหเวลาพูดเหรอ ฮะ ดุปะ <laughs> หนูดุนะพี่ไว้เหรอ ตุ๊กตานอนบนเตียงแต่ผักนอนข้างล่าง ไม่จริงค่ะ ผักนอนบนเตียง เพราะตอนนี้ผักอยู่บนเตียง ต้องพูดถึงโซฟาค่ะ โซฟาผักอะไม่นั่งบนโซฟานะทุกคน ผักนั่งบนพื้น แบบว่ามันเป็นเบาะนั่งกับพื้นอะอุ้ยหัวยุ่งมากเลย ก็คือว่าจะให้ดูนะ นี่คือโซฟา และนี่คือเบาะอุ้ยรกมากนั่นแหละ แล้วคือผักก็นั่งเบาะ แต่ข้างหลังก็คือให้ตุ๊กตานอน <laughs> ถ้าเดินมาตรงนี้ทุกคนก็จะเห็นสภาพหน้าสดมากๆ ลืมตัว <laughs> นี่คือยาทั้งหมด ไม่ทั้งหมดสิ <laughs> เห็นยาแล้วเหนื่อย แต่ตอนนี้มองอะไรไม่ชัดเลย แว่นอยู่ไหนอ่ะ <laughs> อ่า ได้แว่นแล้ว นี่ จะให้ดูน้องต้นใหญ่มากเลย ก็เลยต้องเปลี่ยนแก้ว ดูสิ บี เอ็น เค Cafe <laughs> วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ นี่คือผู้กันวาดรูป พี่ผักอายุเท่าไหร่ อายุสิบห้าค่ะ ตอนนี้อายุสิบห้าค่ะ อายุสิบห้า ไม่สิ สิบหกแล้ว ไม่ สิบเจ็ดกำลังดี สิบเจ็ดแล้วกันเนาะ ตอนนี้อายุสิบเจ็ดค่ะ เรียนอยู่มห้า จริงๆนะคะทุกคน อืม จริงๆ ใช่ไหมน้อง มองหน้าฉันสิ ใช่ไหมฮารุ ใช่ไหมฟัฟฟี่ ใช่ไหมมูยอง ไม่มีใครคุยด้วย ใช่ไหมไอ้เขียว มามองไม่เห็นมืด ใครบอกว่าผักขมยี่สิบสามโคตรมั่วเลยอะโห บอกแล้วไงว่าสิบเจ็ด สิบเจ็ด ต่อยเปล่า ทุกคนจริงผักอะรู้สึกไม่สบายมา เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหม แล้วมันก็ดีขึ้น พอดีขึ้นอะพอดีขึ้นแล้วอะมันก็กลับมาเป็นอีก ก็รู้สึกว่าไม่ได้แหละ ก็เลยโทรหาป้า ป้าพาไปหาหมอหน่อย ไปประมาณป้าหนูว่าหนูขี้เกียจไปหาหมอแล้ว <laughs> ป้าก็แบบอะไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวขี้เกียจ เดี๋ยวไป เดี๋ยวอะไร ฮ่าฮ่า สรุปก็ไปสิ เอารูปยาลงให้ดูแล้วว่าไปหาหมอมาแล้ว ก็ที่หายหายไปก็เพราะว่าไม่สบายนะทุกคน ถ้ามาเป็นบ่นคิดทงคิดถึงกันว้าคิดถึงทำไมอยู่โลกเดียวกันนะฮะ <laughs> อ่าอยากร้องเพลง อยากเต้นด้วย แต่เจ็บคอไม่เกี่ยวเนี่ย เคยแกล้งคนอื่นบ้างไหม แกล้งนะทุกคน แต่คนอื่นจะไม่ค่อยรู้ตัวว่าพักแกล้ง เป็นคนที่แกล้งคนอื่นเนียนๆ ไม่ก็เป็นคนที่ชอบวางแผนให้คนนี้ไปแกล้งคนนั้น แล้วเราก็ยืนดูเฉยๆ <laughs> เออ สิวแล้วทำไม ต่อยปะล่ะ เป็นสิวแล้วทำไม ฮะ ทำไม ชาบาจา ชาบาจา โอไนโน โอลาโน <laughs> ตอนแรกผักฟังเป็น ชาบาจาโอลาโน <laughs> ตลกอ่ะ หรือว่าเด้อนางเด้อ คิดว่าร้องว่าเลอะเด้อไอเด้อ เด้อไอเด้อ แล้วก็เพิ่งมารู้ตอนนั้นว่าอ้าวสรุปว่าร้องว่าเด้อนางเด้อเหรอ แล้วเด้อไอเด้อคืออะไรอ่ะ อ้าว แล้วเราต้องร้องให้ผู้ชายหรือผู้หญิง แล้วถ้าเราร้องให้ผู้ชายกับผู้หญิงแล้วเด้อไอนางเด้อ <laughs> อย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันต้องร้องยังไง เด้อนางเด้อ เด้อเด้อไอเด้อได้ปะ อยากดูผักขมไลฟ์วาดรูป โอ้โห ชาตินี้ก็ไลฟ์ไม่จบอะค่ะ อยากไปเรียนวาดรูปอะเดี๋ยวผักก็อยากเรียนภาษาด้วยนะ แล้วก็อยากเรียนภาษาจีนด้วย I want to speak Chinese เจิงหมิงอะไรอะ ทุกคนเข้าใจว่าชื่อผักชื่อเจิงหมิงเหรอ ไม่ได้ชื่อเจิงหมิง ชื่อเจิงหนี แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร คือมันนานมากแล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรจริงๆนะ เพราะไปหาคำแปลก็หาไม่เจอเหมือนกัน ก็ไม่เข้าใจว่าเขาตั้งให้หนูทำไมว่าแบบนี้ เพราะว่าตอนเด็กๆค่ะเคยเรียนโรงเรียนที่เป็นแบบว่า เออ เป็นโรงเรียนสองภาษาค่ะ ตั้งชื่อจีนอะไรล่ะ ศัพท์ภาษาจีนผักยังลืมหมดเลย ลืมจริงๆนะ ขนาดชื่อตัวเองยังเขียนไม่ได้เลยอะ เจอหนีอะไรเจอหนีเจอหนีอะไรเนี่ยฮะฮะนี่หาว
你好。
อืมพ่อเหรอก็ต้องเป็นป้าบะ
爸爸。
ถูกด้วยหมีง่วง <laughs> หาว <laughs> 你吃饭了吗กินข้าวหรือยัง我不喜欢你ฉันไม่ได้ชอบเธอเหรอ แล้วถ้าฉันชอบเธอพูดว่าอะไรอะ我爱你ไม่ได้เอาคำว่ารักแต่บอกอยากได้คำว่าชอบอะชอบเฉยๆอะไม่ได้รักอะ Are you understand what I'm talking about ฮะไม่ไม่เข้าใจค่ะหนูพูดอะไรคะ <laughs> 喜欢我喜欢你ก็คือตัดคำว่าปูออกไปใช่ไหม我不我不我不เอ้ยใช่ ล่าสุดมีคนจีนมาจับมือ คนจีนที่เป็นคนจีนอะคนจีนอะแบบคนจีนเลยอะแล้วผักก็แบบ oh my god แล้วเขาก็บอกผักว่าว้าเหอเพียวเลี่ยง <laughs> อะไรวะหัวเพียวเลี่ยงแปลว่าสวยใช่ไหมใช่ปะใช่ปะเฮ้ยในนี้มีคนจีนปะเนี่ย <laughs> ตลกจังเลย <laughs> ทำไมขำอ่ะว้าเหอเพียวเลี่ยงเอ้ย เขาดูอยู่หรือเปล่า If you look me เอ้ย if if you see see me live now you don't care me นะ I ไม่ได้ล้อ you นะคะ <laughs> เห็นไหมไม่ได้พูดภาษาอังกฤษนานอะ I forgot แล้วว่าต้องพูดว่าไงอะพิมพ์ภาษาจีนมาอ่านไม่ออกจ้ะ我不漂亮เหรอ ไม่我漂亮แล้ว可爱แปลว่าอะไรอะ可爱แปลว่าน่ารักก็ใช่ปะ No ไม่ yummy yummy อะไรเราทำไมมีแต่คนชอบพิมพ์ภาษาจีนมาอ่านไม่ออก ไม่ได้จีบพี่น้ำหนึ่ง ก็แค่ลองเล่นมุกบ้างจีบพี่น้ำหนึ่งไม่ได้ ก็บอกแล้วไงว่าเป็นลูกพี่น้ำหนึ่งเก็บมาเลี้ยง <laughs> หนูไม่ได้เจ้าชู้ จริงๆแล้วหนูไม่ได้เจ้าชู้นะคะ หนูเป็นคนไม่มีหัวใจผักขมเป็นแวมไพร์ผักขมไม่มีหัวใจ ก็บอกแล้วว่าผักขมไม่มีหัวใจ เพราะว่าจริงๆแล้วอะหัวใจผักอยู่ที่พี่เจฮยอน <laughs>